วันนี้เราจะมาสืบสวนไปพร้อม ๆ กันนะครับกับเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเริ่มต้นง่ายๆ แค่ราคาทองคำตกลง แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังของมันเนี่ยกลับซ่อนภาพที่ใหญ่กว่าของเศรษฐกิจโลกเอาไว้เยอะเลย ทั้งเรื่องทองคำน้ำมัน และก็ปัญหาเรื่องข้อมูลที่กำลังเขย่าตลาดอยู่ตอนนี้นี่เองครับ นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ ราคาทองคำกำลังร่วง แค่นี้เลย แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้มีแค่นั้นครับ เพราะนี่คือปมแรกของปริศนาที่เราจะมาไขกัน คำถามก็คือ แล้วอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการร่วงลงของราคาทองคำครั้งนี้ มันเป็นแค่การขึ้นขึ้นลงลงตามปกติ หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ ก่อนจะไปกันต่อต้องเข้าใจหลักการข้อหนึ่งก่อนนะครับ นั่นก็คือความสัมพันธ์แบบสวนทางกันระหว่างราคาทองคำกับอัตราดอกเบี้ย คืออย่างนี้ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ทองคำเนี่ยเหมือนเราเก็บทองแท่งไว้เฉยๆ มันไม่ได้ออกดอกออกผลอะไรให้เราใช่ไหมครับ แต่พอธนาคารประกาศขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ การเอาเงินไปฝากธนาคารหรือไปลงทุนอย่างอื่นที่ให้ดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะดูน่าสนใจขึ้นมาทันที นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาดอกเบี้ยขึ้น คนถึงอาจจะอยากขายทองคำออกมา เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าว่าทำไมเรื่องทั้งหมดนี้ถึงเกิดขึ้น ซึ่งตัวละครของเรื่องนี้ก็คือ ปัญหาเรื่องข้อมูลของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟดนั่นเองครับ ใช่เลยครับ กุญแจสำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนี่แหละครับ เพราะทุกการตัดสินใจของเฟดเนี่ยมีผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั่วทั้งโลกเลย แล้วปัญหาของเฟดตอนนี้คืออะไร ก็คือผลพวงจากการที่หน่วยงานรัฐบาลสหรัฐปิดทำงานชั่วคราวครั้งล่าสุดไปนั่นแหละครับ ถึงตอนนี้จะกลับมาทำงานกันแล้ว แต่มันก็ทิ้งปัญหาเอาไว้ ก็คือข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญมันออกมาช้ากว่ากำหนดไปหมดเลยทำให้ตอนนี้เฟดเหมือนกำลังขับรถอยู่ แต่ไม่มีแผนที่นำทางเลยครับ นี่คือคำพูดจากคนในเลยนะครับ คุณแมรี่เดลี่หนึ่งในผู้ว่าการเฟดที่บอกเองเลยว่า ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจเรื่องลดดอกเบี้ยกำลังเปิดใจรอดูข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ โอ้โหคำพูดนี้มันสะท้อนความไม่แน่นอนออกมาได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ เหมือนกับว่าตัวเฟดเองก็ยังมองไม่เห็นทางข้างหน้าเหมือนกัน และความไม่แน่นอนที่ว่าเนี่ยมันส่งผลเป็นตัวเลขที่จับต้องได้แค่ไหนกันคำตอบอยู่ตรงนี้ครับ 50% ตัวเลข 50%ที่เราเห็นตะกี้นี้ คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มันหดหายไปครับ คือจากเดิมที่ตลาดค่อนข้างจะฟันธงว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมแน่ๆ โอกาสตอนนั้นเกิน 60%เลยนะ แต่ตอนนี้มันเหลือแค่ 50-50 เท่านั้นเองครับ ไม่ต่างอะไรกับการโยนหัวก้อยเลย และนี่แหละครับคือแรงกดดันที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมา แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ ความไม่แน่นอนนี้มันก็เหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงไปในน้ำ แรงกระเพื่อมของมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ตลาดทองคำแต่มันได้กระจายวงกว้างออกไปทั่วโลกเลยทีเดียว เราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่ามันไปป่วนตลาดไหนอีกบ้าง ตารางนี้โชว์ให้เห็นภาพความซับซ้อนของตลาดโลกได้ดีมากๆเลยนะครับ เราจะเห็นว่าสินค้าแต่ละตัวก็มีเรื่องราวของตัวเอง อย่างทองแดงที่เคยราคาพุ่งมาตลอด ตอนนี้ก็เริ่มทรงๆ เพราะเจอปัญหาความไม่แน่นอนของเฟดเข้าไป ในขณะที่อลูมิเนียม ราคากลับพุ่งขึ้นซะงั้น เพราะมีเรื่อง supply ในจีน ส่วนสินแร่เหล็กก็กำลังปรับตัวลง เพราะกลัวว่าของจะล้นตลาด เห็นไหมครับว่าแต่ละตัวมีปัจจัยของตัวเองหมดเลย ภาพรวมเลยดูซับซ้อนมากเลยใช่ไหมครับ เหมือนทุกอย่างมันโยงใยกันไปหมด แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่ามันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เงียบๆ ไกลออกไปจากตลาดหุ้น และเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยด้วย และนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ของเรื่องราวในวันนี้ครับ เป็นข้อมูลที่ไม่ได้มาจากตลาดหุ้น แต่มาจากกลางมหาสมุทรที่จะทำให้เราเห็นภาพรวมของเศรษฐกิจโลกได้ชัดขึ้นไปอีก คือในขณะที่ทุกคนกำลังจับจ้องไปที่เฟดอย่างใจจดใจจ่อเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งของโลกกลางทะเลอันกว้างใหญ่ ก็มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันกำลังเกิดขึ้นอยู่ครับ 130,000 ดอลลาร์ ใช่ครับ 130,000 ดอลลาร์ต่อวัน ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้มันคือค่าอะไรกันแน่ นี่คือค่าเช่าเรือบรรทุกน้ำมันขนาดยักษ์หรือซูเปอร์แทงเกอร์แค่ลำเดียวนะครับสำหรับการเดินทางจากซาอุดีอาระเบียไปที่จีน ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าพุ่งขึ้นไปสูงสุดในรอบ 5 ปีเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ แล้วทำไมจู่ๆค่าเช่าเรือมันถึงได้พุ่งสูงขนาดนี้ล่ะ อธิบายง่ายๆ ก็คือ พอมีมาตรการคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียทำให้คนต้องหันไปซื้อน้ำมันจากที่อื่นที่มันไกลกว่าเดิม เพราะน้ำมันต้องเดินทางนานขึ้น เรือก็ต้องลอยอยู่กลางทะเลนานขึ้น ผลก็คือจำนวนเรือที่พร้อมจะวิ่งงานลำต่อไปมันก็น้อยลงไงครับ พอของมีน้อยแต่คนยังอยากได้เท่าเดิม ราคามันก็เลยพุ่งพรวดอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลานำจิ๊กซอว์ทุกชิ้นที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น มาต่อเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดนี้กันแล้วครับ เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าจากปัญหาแค่จุดเล็ก ๆ อย่างข้อมูลภาครัฐที่ออกมาช้า มันสามารถส่งแรงกระเพื่อมไปถึงราคาทองคำและลามข้ามทวีปไปจนถึงค่าเช่าเรือบรรทุกน้ำมันที่อยู่อีกฟากของโลกได้เลย นี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนมากเลยครับว่า ในโลกเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดจริง ๆ ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นแค่จุดเดียว สามารถส่งแรงสั่นสะเทือนไปได้ทั่วทั้งระบบเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกแบบนี้ ความไม่แน่นอนอาจจะมีราคาที่ต้องจ่าย แพงกว่าที่เราเคยคาดคิดไว้มากก็เป็นได้ครับ